วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเรื่องของ keyword นะครับที่ใช้สำหรับการทำคอนเทนต์นะครับ ในส่วนนี้นะครับในกรณีที่เป็นครีมนะครับเป็นพวกครีม เป็นพวกเซรั่มต่างๆนะครับ ที่รักษาสิวนะครับรักษาฝ้านะครับ keyword พวกนี้นะครับมีการเอาไปทำการ backtest มาแล้วนะครับว่าเป็น keyword ที่คอนเทนต์ที่ขายได้นะครับ เวลาคนเห็นปุ๊บเนี่ยคนจะกดคลิกเข้าไปทันทีเลยนะครับคราวนี้เนี่ย คำถามก็คือ เวลาที่เราทำโฆษณานะครับผ่าน ad Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ทำคอนเทนต์ยาวๆ อะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ เราก็ยังหวังครับยังหวังว่ามันจะมีโอกาสที่คนเขาจะเข้าไปคลิกดูนะครับ แต่นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิดไปเองนะครับ เพราะว่าเนื่องจากข้อแรกเลยสิ่งที่พวกคุณคิดว่าคอนเทนต์ที่ดีที่สุดเนี่ยคือคอนเทนต์ที่พวกคุณเป็นคนคิด แต่เวลาคนอ่านเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคนไทยนะไม่ชอบอ่านอะไรเยอะๆ ถ้ายาวๆมาเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอกครับว่าคนเขาจะอ่าน <laughs> ไม่อ่านนะไม่อ่านนี่คือลักษณะของคนไทยนะครับ คุณพิมพ์ยาวๆมาเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับ ยิ่ง Facebook เนี่ยมีช่องให้ใส่แคปชั่นเนี่ยนะครับแคบๆแต่มันยาวๆเนี่ยคนไม่อ่านครับมันเสียเวลาเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับนี่คือ keyword ที่ดีนะครับที่เขา ทำมาให้นะครับสำหรับการที่จะทำให้คุณเนี่ยขายของได้ง่าย และเขาไปทำการ backtest มาแล้วนะครับ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆสมาชิกกันนะครับ นะครับอ่าอย่างผมยกตัวอย่างนะครับ มันมีช่องที่หนึ่งก็คือวิธีการผลลัพธ์ แล้วก็ปัญหาบวกถึงความกลัวด้วยนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ เราใช้สาม สี่ช่องนี่นะครับมารวมกันให้เป็นคำแล้วก็ไปใส่ในคอนเทนต์ของคุณได้เลย นะครับอ่าผมยกตัวอย่าง ถ้าผมจะขายเรื่องของเซรั่มนะครับ ผมก็อาจจะพิมพ์ว่าตัวช่วยนะครับ แล้วก็มานะฮะยิ่งใช้ยิ่งสวยอ่าก็ได้เห็นไหมครับ หรือตัวช่วย ตัวแม่การันตีก็ได้นะครับ เอามาใส่รวมกันอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่กันแบบมั่วๆดูนะนะครับ ตัวช่วยยิ่งใช้ยิ่งสวย กู้หน้าสิว ไม่ต้องใช้นาน นี่ฮะเทคนิคมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยสำหรับเทคนิคนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการทำคอนเทนต์โดยที่ ไม่ต้องคิดนานนะครับ เพราะว่าเขาได้มีการเอาไปทดสอบทุกคำแล้วว่าคนเนี่ยนะครับ จะมีความสนใจกับคำพูดคำไหนบ้างนะครับ คนจะกดคลิกนะครับอ่านะหรือนะครับยกตัวอย่างอันที่สองมาเลย เคล็ดลับ บอกลาผิวป้านี่เห็นไหมครับ ผิวคล้ำนะผมใช้ทีละคำนะ เคล็ดลับ บอกลาผิวป้า ผิวคล้ำนะใช้ไม่นานนี่ก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่เราสลับเลยนะ <laughs> ลองสลับดูนะครับ มาลองดูต่อมานี่ความลับนะครับ ผิวเนียนนุ่มนะครับ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ทาแล้วยุบทันทีนี่นะครับ หรือครั้งเดียวนะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาคำมารวมกันก็จะสามารถทำให้คำในคอนเทนต์เนี่ยมันดูน่าสนใจ ไม่ต้องไปหาพิมพ์อะไรคิดอะไรให้ปวดหัวนะครับ นี่คือสิ่งที่มีการไปทำการทดสอบมาแล้วนะครับ แล้ว keyword นี้ก็มีเยอะนะครับ นี่ให้ดูนะครับให้ดู ก็ค่อยๆจดเอาแล้วกันนะครับสำหรับนักเรียนที่ต้องการจะเอา keyword นี้ไปใช้นะครับนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเก็บไว้ใน Excel นะครับ เอาไว้เราพบกันใหม่นะครับ ในสาระดีๆในครั้งต่อไปนะครับ กับเปลี่ยนความรู้ให้เป็นเงินนะครับ กับพี่แจ็คกี้และก็พี่เกดนะครับ วันนี้พี่แจ็คกี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะหา keyword อื่นมาให้อีกนะครับ